สวัสดีคณะกรรมการประเมินทุกท่านครับ กระผมนาย Surachai Somhanwong ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านท่าชัย ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 ปัจจุบันกระผมปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับสำหรับบริบทของโรงเรียนบ้านท่าชัย โรงเรียนบ้านท่าชัยของเรานะครับเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 123 คน ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่นะครับมีอาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำไร่อ้อย การทำไร่มันสำปะหลัง มีบางส่วนนะครับที่รับจ้างทั่วไป ระยะทางจากโรงเรียนนะครับถึงอำเภอศรีสัชนาลัยโดยประมาณใช้ระยะทางนะครับ17 กิโลเมตรครับกระผมขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ดังนี้ครับ จากประสบการณ์สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากกว่า 6 ปี ได้สังเกตและพบปัญหาว่านักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาบางเรื่องอย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะเนื้อหาที่เป็นนามธรรม ยากแก่การอธิบายให้เห็นภาพ เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบการนำความร้อนของวัสดุชนิดต่างๆ หากขาดกระบวนการทดลอง หรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนจะไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งครับว่า วัสดุชนิดใดนำความร้อนได้ดีที่สุด ต้องทดลองและทดสอบอย่างไร ประกอบกับทางโรงเรียนบ้านท่าชัยของเรา ได้มีการจัดตั้งกลุ่ม PLC สร้างชุมชนการเรียนรู้ประชุมพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพปัญหาของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วกับผมจึงได้นำปัญหานะครับที่ได้จากการสังเกตนะครับ เข้าเสนอต่อที่ประชุมเพื่อปรึกษาหาแนวทางแก้ไขหลังจากที่เข้าที่ประชุมแล้วนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าครูต้องปรับเปลี่ยนวิธีสอนการเรียนการสอนครับ โดยการใช้วิธีที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความต้องการและความถนัดของผู้เรียน ดังนั้นกับผมจึงได้คิดหาวิธีเทคนิคต่างๆ ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การใช้เกมนะครับ เกมจับกลุ่มบัตรภาพ การทดลอง การทำใบงานกลุ่ม การทำกิจกรรมกลุ่ม และการที่ให้นักเรียนได้ออกมานำเสนอผลงานนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ให้ได้มากที่สุด การเรียนการสอนในครั้งนี้กับผมได้เลือกเรื่อง การนำความร้อนของวัสดุชั้นประถมศึกษาปีที่ 4ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในปีการศึกษานี้ มีทั้งหมด 8 คน แยกเป็นนักเรียนหญิง 3 คน นักเรียนชาย 5 คนครับ สำหรับขั้นตอนนะครับ วิธีการในการสอนของผมในครั้งนี้นะครับ ในขั้นนำผมได้ทบทวนความรู้ของนักเรียนที่ได้เรียนผ่านไปนะครับ ในคาบที่ผ่านมา ซึ่งในคาบเรียนที่ผ่านมานะครับ ได้ ให้ความรู้นักเรียนแล้วนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับความหมายของการนำความร้อน วัสดุที่นำความร้อนได้นะครับ และก็วัสดุที่นำความร้อนไม่ได้ และได้ขึ้นต้นกิจกรรมการทดลองไว้ในเบื้องต้นครับ ได้ให้นักเรียนสังเกต วัสดุที่ จะนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ 5 ชนิดด้วยกัน แล้วได้มีการตั้งปัญหาตั้งสมมติฐานไว้นะครับกำหนดตัวแปรไว้แล้วนะครับ เบื้องต้น มาวันนี้นะครับเราก็จะได้ทำการทดลองกันนะครับ แล้วนะครับเพื่อเป็นการ ช่วยเหลือนักเรียนที่ ยังมีความรู้ไม่พร้อม ก็ได้มีการใช้เกมนะครับจับกลุ่มบัตรภาพนะครับ ซึ่งเกมจับกลุ่มบัตรภาพในครั้งนี้นะครับกับผมได้คิดแล้วก็ ออกแบบแล้วก็จัดทำขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อเกมว่าเอ๊ะนำความร้อนได้ไหมนะ เพื่อให้นักเรียนได้นะครับ ทบทวนความรู้แล้วก็ช่วยนักเรียนที่ยังไม่พร้อมนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะมีบัตรภาพนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ภาพนะครับตามจำนวนของนักเรียน และในบัตรภาพเหล่านั้นนะครับจะเป็น สิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆแล้วนะครับ จะให้นักเรียนนะครับออกมาเล่นเกม โดยการที่ เมื่อนักเรียนออกมาเล่นเกมนะครับ ก็จะได้ นำบัตรภาพเหล่านั้นนะครับ มาติดที่กระดานที่ได้จัดเตรียมไว้ กระดานจะมี2ฝั่งด้วยกันนะครับ เป็นกระดานด้านตัวนำความร้อน กับกระดานด้าน ฉนวนความร้อนครับ ซึ่งในการเลือกนักเรียนออกมาเล่นเกมนะครับ เราใช้วิธี สุ่มโดยการใช้วงล้อสุ่ม ซึ่งการใช้วงล้อสุ่มนะครับ ก็ทำให้นักเรียนนะครับ มีความตื่นเต้น สนุก แล้วก็มีความสุขในการทำกิจกรรมนะครับ ในขั้นสอนนะครับได้ นักเรียนได้ทำการทดลอง สังเกตการนำความร้อนของวัสดุชนิดต่างๆนะครับ ร่วมกัน ในการทดลองนะครับ สังเกตการนำความร้อนของวัสดุชนิดต่างๆนะครับ มีวัสดุที่ใช้ในการทดลองนะครับ ในชุดการนำความร้อน 5 ชนิดด้วยกันนะครับ สังเกตหยดเทียนที่เกิดการหลอมเหลวนะครับ ในปลายวัสดุเหล่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับได้ร่วมการอภิปรายตีความหมายข้อมูล แล้วก็ลงข้อสรุปนะครับ นักเรียนก็จะร่วมกันบันทึกข้อมูล เขียนข้อมูลนะครับ แล้วก็เขียนข้อมูลลงในใบงานกลุ่ม โดยกำหนดเวลาในการทำใบงานกลุ่มนะครับไว้ 15 นาที มีเวลา ถอยหลังนะครับ ให้นักเรียนได้ดูนะครับอย่างชัดเจนนะครับบนหน้าจอทีวีนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้ถึงนะครับการจัดการเวลา เมื่อหมดเวลาแล้วนะครับ ตัวแทนนักเรียนได้ออกมานำเสนอผลงานนะครับ เมื่อแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้มีตัวแทนของเพื่อนกลุ่มอื่นนะครับ กล่าวให้คำแนะนำติชมนะครับ ประเมินนะครับ หลังจากที่เพื่อนกลุ่มที่นำเสนอนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นสรุปนะครับ เมื่อนักเรียนทั้งสองกลุ่มได้นำเสนอผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนและครูได้ร่วมกันสรุป โดยการใช้คำถามอภิปรายผลการทดลองกับนักเรียนอีกรอบหนึ่ง โดยสรุปผลการทดลองในตารางผลการทดลองครับที่กระดานไวท์บอร์ดที่ได้จัดเตรียมไว้ เพื่อเน้นย้ำความรู้ที่นักเรียนได้รับนะครับในการ เรียนนะครับ ครั้งนี้ให้มีความชัดเจนและก็มีความคงทนมากขึ้น สำหรับภาระงานที่ได้มอบหมายให้นักเรียนได้ทำนะครับ หลังจากที่ เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มี 2 งานด้วยกันนะครับ งานชิ้นแรกนะครับ เมื่อนักเรียนกลับบ้านไป ให้นักเรียนไปสำรวจสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านเรือนของตัวเอง ที่มีการนำสมบัติการนำความร้อนไปใช้ แล้วเขียนใส่กระดาษ A4 ที่ครูได้มอบให้ได้แจกให้ ตกแต่งให้สวยงามนำมาส่งในคาบเรียนต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดนะครับ ความรู้เป็นการเชื่อมโยงความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของนักเรียน งานชิ้นที่2นะครับเป็น ใบงาน คำถามหลังการทดลองครับ และก่อนหมดเวลานะครับ ผมได้เน้นย้ำคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้กับนักเรียนนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับความสนใจใฝ่เรียนรู้ และความมุ่งมั่นในการทำงาน ทั้งงานส่วนตัวและก็งานส่วนรวม ผลการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ครับทำให้นักเรียนสามารถอธิบาย และเปรียบเทียบสมบัติการนำความร้อนของวัสดุได้ ได้ฝึกการสังเกต ได้ฝึกการตีความหมายข้อมูล ลงข้อสรุป มีความสนใจใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงานมากยิ่งขึ้น สำหรับการนำเสนอ ที่ปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ